สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนมาพบกับครูหมิวในวิชาภาษาไทยอีกเช่นเคยนะคะ ในวันนี้เราจะมาทบทวนเรื่อง มาตราตัวสะกดกันค่ะ ซึ่งเรื่องมาตราตัวสะกดเนี่ยนะคะ เราเคยเรียนกันไปแล้ว วันนี้เราจะมาทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งเนาะไปกันเลย ความหมายของมาตราตัวสะกดก็คือ พยัญชนะที่อยู่ท้ายพยางค์หรือคำ โดยมีเสียงประสมเข้ากับสระค่ะ ส่วนพยางค์หรือคำที่ไม่มีตัวสะกดนะคะ เราจะเรียกว่าคำในแม่กอกา อ่า อันนี้ก็เป็นตัวอย่างคำในแม่กอกานะคะ แม่กอกาเนี่ยก็คือพยางค์หรือคำที่ไม่มีตัวสะกดนะ เราจะเห็นแค่ว่าจะมีแค่สระแล้วก็พยัญชนะนะคะ ไม่มีตัวสะกดอยู่ข้างหลังคำเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างเนาะที่ครูหมิวเนี่ยเคยยกตัวอย่างมาแล้วนะคะ ให้นักเรียนลองฝึกอ่านด้วยตัวเองนะคะ มาตราตัวสะกดเนี่ยนะคะ แบ่งออกเป็นสองแบบ นั่นก็คือมาตราที่มีตัวสะกดตัวเดียว และมาตราที่มีตัวสะกดหลายตัว มาตราที่มีตัวสะกดตัวเดียวได้แก่แม่กง แม่กลม แม่เกย และแม่เกิล มาตราที่มีตัวสะกดหลายตัวได้แก่ แม่กก แม่กบ แม่กล และแม่กด เรามาดูกันที่มาตราที่มีตัวสะกดตัวเดียวกันก่อนนะคะ แม่กง แม่กลม แม่เกย และแม่เกิล อ่า มาตราที่มีตัวสะกดตัวเดียวนะคะ อย่างเช่น แม่กงเนี่ย แม่กงก็มีงองูเป็นตัวสะกดเนาะ แม่กลมมีมอม้าเป็นตัวสะกด แม่เกยมียอยักษ์เป็นตัวสะกด และแม่เกิลมีวอแหวนเป็นตัวสะกดนะคะ ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าเป็นมาตราที่มีตัวสะกดเพียงตัวเดียวเท่านั้นนะคะ ไม่มีตัวอื่นมาเกี่ยวข้องเนาะ ต่อมาค่ะ มาตราที่มีตัวสะกดหลายตัว มาตราแม่กกนะคะ มาตราที่มีกอไก่ ขอไข่ คอควาย และคอระฆังเป็นตัวสะกดนะคะ ซึ่งออกเสียงตัวสะกดเหมือนกับกอไก่ที่เป็นหัวหน้านั่นเองเนาะ ต่อมาค่ะ มาตราแม่กบนะคะ แม่กบมีตัวอะไรเป็นตัวสะกดหลักๆคะ เสียงหลักๆก็คืออะไรเอ่ย อ่า เสียงหลักๆก็คือบอใบไม้ ตัวแรกนะคะก็คือเป็นบอใบไม้อยู่แล้วล่ะ แล้วก็มีลูกน้องมาอีก ได้แก่ปอปลา พอพาน ฟอฟัน และพอสำเภาที่ออกเสียงตัวสะกดเหมือนกับบอใบไม้ ต่อมาค่ะ มาตราแม่กล มาตราแม่กลมีตัวอะไรเป็นตัวสะกดคะ อ่า มีนอหนูเป็นตัวสะกดนะคะ แต่นอหนูไม่ได้มาเพียงตัวเดียว มีเพื่อนๆมาอีก ได้แก่ยอหญิง นอเนน รอเรือ ลอลิง และลอจุฬาที่ออกเสียงตัวสะกดเหมือนกับ นอหนูนั่นเอง และแม่สุดท้ายค่ะ ได้แก่แม่กดนะคะ แม่กดมีตัวอะไรเป็นตัวสะกดหลักๆคะ ดอเด็กนั่นเองค่ะ อ่า ดอเด็กนะคะ ก็ยังพาเพื่อนอีกหลายตัวนะคะ มาเป็นตัวสะกด ซึ่งออกเสียงตัวสะกดเหมือนกับดอเด็กนั่นเองนะคะ ต่อมานะคะ ให้นักเรียนเปิดแบบฝึกหัดหน้าที่ ยี่สิบเก้า ค่ะ ในหนังสือแบบฝึกหัดนะ แล้วก็มาช่วยกันตอบคำถามตรงนี้ไปพร้อมๆกับครูหมิวเลยนะคะ เราจะได้ช่วยกันทำ ช่วยกันทบทวน แล้วก็ดูคำตอบซิว่ามันถูกต้องหรือไม่เนาะ อ่ะ มาเปิดแล้วนะคะ เปิดหนังสือตามครูหมิวเลยนะ มาค่ะ ข้อนี้นะคะ เขาบอกว่าเลือกตัวสะกดในกรอบเติมลงในช่องสี่เหลี่ยมให้เป็นคำที่ถูกต้องแล้วเขียนคำอ่านนะคะ อ่า ในกรอบสี่เหลี่ยมสีดำๆตรงนี้นะคะ เขาให้เป็นตัวสะกดมา เขาให้พยัญชนะที่เป็นตัวสะกดมานะคะ ให้มาเติมลงในกรอบสี่เหลี่ยมตรงนี้เนาะ อ่า มาดูข้อแรกกันนะคะ ข้อแรก เขาให้ชอโอโชมานะคะ แล้วก็เว้นเอาไว้ว่าจะเติมตัวอะไรดีนะ แล้วก็ดออีดี ให้นักเรียนทายค่ะ เป็นคำว่าอะไรคะ ก่อนที่ครูหมิวเฉลยนะ ให้นักเรียนทายก่อน เอาทายมาก่อนนะคะ อ่า นึกออกไหม คำตอบก็คือคำว่าโชคดีค่ะ โชคดี คำว่าโชคดีนะคะ สะกดด้วยตัวคะ ตัวคอควายนะคะ ชอโอคอ โชค ดออีดี อ่านว่า โชคดีนะคะ โชคดี มาค่ะ ข้อสอง สุอะไรคะ สออุสุนออะ อะไรคะ คำว่า สุนัขนะคะ สุนัขมีขอไข่เป็นตัวสะกดนะ อ่านว่า สุนัขนะคะ สุนัขอยู่ในมาตราแม่กกเนาะ เพราะว่ามีขอไข่เป็นตัวสะกด ซึ่งออกเสียงตัวสะกดเหมือนกับ กอไก่ค่ะ ต่อไปค่ะคำว่าอะไรคะ นักเรียนเดาออกไหม ตออำตำ รออัว จอ รวด อ่านว่า ตำรวจค่ะ ข้อที่สี่นะคะ ข้อที่สี่อ่านว่าอะไรคะ อ่า ให้เดา เอา เอาพยัญชนะพวกนี้นะคะ มาใส่ลงตรงช่องสี่เหลี่ยมเลยนะ อ่า ครูหมิวเฉลยนะคะ ข้อนี้คือคำว่า อวยพรค่ะ อวยพร อ่านว่า อวยพร อ่า เราเขียนคำอ่าน เวลาเราเขียนคำอ่าน เราเขียนแบบนี้นะคะ อวยพรนะคะ ต่อมาค่ะ ข้อห้า คำว่าอะไรคะ ลองทายกันดูซิ อ่ะ ครูหมิวให้เวลานิดนึงนะคะ ลองทายดู เฉลยแล้วนะคะ คำว่าแข็งแรง แข็งแรง อ่านว่า แข็งแรงนะคะ อ่ะ เขียนคำตอบลงไปเนาะ ต่อมาค่ะ ข้อที่หกนะคะ คำว่า ธูปเทียน ธูปเทียน สะกดแบบนี้ค่ะ ธูปเทียน ทออูปอ ธูป ทอเอียนอ เทียน อ่านว่า ธูปเทียนนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อที่เจ็ด คำว่า ฟุตบอล ฟุตบอลนะคะ ฟออุตอ ฟุต บออลอ บอล ฟุตบอล เขียนคำอ่านได้เป็น ฟุตบอล แบบนี้นะคะ ข้อที่แปดค่ะ คือคำว่า ความโลภ ความโลภนะคะ แบบนี้ อ่านว่า ความโลภนะคะ ต่อมาข้อที่เก้าค่ะ คำว่าอะไรคะ คำว่า บุญ คุณ บุญ คุณนะคะ บออุยอ บุญ คออุนอ คุณ อ่านว่า บุญ คุณ นะคะ ข้อที่สิบค่ะ อะไรคะ คำว่า รถไฟนะคะ รถไฟ รอโอถอรถ ฟอไอไฟ อ่านว่า รถไฟนะคะ รถไฟ ข้อสิบเอ็ดค่ะ อ่านว่าอะไรคะ คือคำว่าอะไรเอ่ย อ่า คำว่า นอบน้อม นออบอนอบ นอม นอม ไม้โท น้อมนะคะ อ่านว่า นอบ น้อม และข้อสุดท้ายค่ะ ข้อที่สิบสอง คำนี้อาจจะยังไม่เคยเห็นกันเนาะ คำว่า กาฬโรคค่ะ กาฬโรค อ่า กาฬโรคนะคะ สะกดแบบนี้ค่ะ กอา ลอจุฬาเนาะ การ รอโอคอ โรคนะคะ อ่านว่า กาฬโรค คำว่ากาฬโรคนะคะ เป็นโรคติดต่อจากสัตว์สู่คนที่มีแหล่งเพาะเชื้อโรคจากสัตว์ฟันแทะนะคะ พวกหนูอะไรต่างๆเนาะ มีสาเหตุมาจากเชื้อแบคทีเรียและมีหมัดมีหนูเป็นพาหะนำโรคนะคะ คนเนี่ยสามารถติดโรคกาฬโรคนี้ได้นะคะ ได้จากการถูกหมัดกัด อันนี้เป็นสาเหตุใหญ่ๆนะที่ติดมาจากการถูกหมัดกัดนะคะ สองก็คือการสัมผัสสัตว์ฟันแทะ คือเชื้อเนี่ยแพร่เข้าสู่ร่างกายนะคะ สามคือการหายใจเอาเชื้อเข้าสู่ปอดนั่นเอง ดังนั้นนะคะ เราทุกคนมีโอกาสเสี่ยงที่จะติดโรคกาฬโรคนี้เนาะ จากหมัดที่อยู่ในสุนัขจากสัตว์ต่างๆนะคะ หนูที่อยู่ตามบ้านอะไรเงี้ย มันก็มีเชื้อโรคนะคะ ทางที่ดีเราต้องหลีกเลี่ยงจากสัตว์เหล่านี้นะคะ เพื่อที่จะได้หลีกเลี่ยงเชื้อต่างๆ เชื้อแบคทีเรียที่จะเป็นพาหะนำโรคเนาะในวันนี้นะคะ ครูหมิวขอขอบคุณทุกคนที่ตั้งใจเรียน แล้วมาพบกันใหม่ในชั่วโมงหน้านะคะ สวัสดีค่ะ